จะส่งหัวเลี้ยวออกไหมเวีย
โอ้เต็มเต็มครับ
เรือแทบไม่ได้พายครับเรือวิ่งเลย เอาเรือวิ่งเลยเรือสามลำไม่อยู่แล้ว ซ้ำอีก เอาหลอดอีกไหมหลอดได้อีกเปล่า หลอดพีอ่ะอย่าไปดึงยิงโอ้ยยางน้อย จับยังไงนะมีเชือกไหมเชือกมัด โอ้ยเอาขึ้นเรือนะขึ้นเรือเรือไม่ได้จมนะผมว่า ลากมาเลยลากมากับเรือเนี่ย เนี่ยถ้าเรายกขึ้นเรือเรือคว่ำแน่
ลากมากคือยังลามงัวลามข้วยเลย
นู่นนู่นปลาอยู่ตรงนู้นครับ
ดันมา
ปลาอยู่นู้นครับเห็นแต่หางครับหางใหญ่มากเลย
เนี่ยติ้งสอง
นี่
จับไว้จับไว้ยังหมู
จับแน่นๆแล้วจับแน่นแล้วโอเคโอเค นี่ครับปลาครับปลามาแล้วครับปลามาแล้วครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เบาเบา
ปลามาแล้วครับ
สูงเนี้ยไงออกไปพุ่นอ่ะ
วัน
ให้ปลาแล้วครับนี่ถ่ายทำนะครับเดี๋ยวได้กินข้าวกันแล้ว <laughs> หิวข้าวทั้งเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยว
เบ็ดมันออก
แต่บ่ายโมง
เลยพารถเนี่ย
โอ้หางนี่คือหางเหรอโอ้นี่หางมันแล้วนี่ตัวอยู่ไหน
ดอกดอก
บ่ขึ้นบ่ขึ้นโอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นดึงหลายๆคน
มา
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เอา หนึ่ง เอาหนึ่งเอานี่ไงบึกน้ำชีครับ
จับของเสียกบ่
โอ้โห
น้ำหัวนั่นเนี่ย
ระวังเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงมันปักดินเปล่า ผมว่าเงี้ยงมันปักดินเด้อ
หมองยืนนะระวังดอกเอาหนึ่ง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
5 ดอก 6 ดอก นับ1 2 3ยิงตุ๊บตุ๊บ
ใส่10 โลนะครับ
ใส่ทำไหนนี่ทำไหนนี่
10 โล อ่ะบังกล้องบังกล้อง
นอนนอนนอน
ทีมงานนกปากหัก
ไปไปถึงไปทั้งกันเดี๋ยวไปทางดูทั้งไปไป